ข้อ ห้า ครับ ครูผู้สอนต้องใช้หลักการในการวัดและประเมินผลที่ดี มีอะไรบ้างนะครับ ให้ระบุมา สาม ประการนะครับ ครับ ประการที่หนึ่งนะครับกำหนดจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เพราะจะได้วัดได้ง่ายนะครับ และเห็นได้ชัดอีกด้วยครับว่าเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ สองนะครับ ใช้ผลการวัดให้คุ้มค่านะครับ เช่นนำผลการวัดนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ การจัดกิจกรรมอะไรต่างๆก็ตามนะครับ การเรียนการสอนนะครับ ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สามนะครับ ควรใช้เครื่องมือวัดผลนะครับ ที่หลากหลายนะครับ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนหรือข้อบกพร่องนะครับ จากตัวนักเรียนเองและตัวเราเองนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือการวัดผลนะครับ เข้ามาช่วยเราอีกด้วยนะครับ